สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุขุสุขคนมื้อนี้ล่ะพากินพาพี่น้องมากินหนวดปลาหมึกยักษ์จ้ะนี่ หนวดใหญ่ค่ะขนาดพี่น้องจ้ามื้อนี้ล่ะเฮ็ดอ่าน้ำจิ้มซีฟู้ดปลาร้านะคะ เป็นอ่าพริกแห้งนะพี่น้องแล้วก็ เน้นใส่น้ำปลาร้านะคะผักเครื่องเคียงมื้อนี้บ่มีหยังหลายจ้ะนี่ แครอทแล้วก็ใบสลัดมาเด้อพี่น้องเด้อมาแซ่บๆนำกันจ้ะ อืม เผ็ด น้ำจิ้มนัวมาก อืม อืม ยำโดนได้เด้อพี่น้องเด้อ ก็เลยหน่อยหน่อย อืม มองหนังมันเลยพี่น้อง มันดึงออกยากกัดยาก อืม สุดยอด น้ำปลาร้าจ้ะพี่น้อง ซีฟู้ดปลาร้า โอ้ ลืมปิดไฟข้างเทิงจ้ะ มันเลยสะท้อน มันเลยบ่ค่อยชัดนะพี่น้อง ไปปิดไฟมา พี่น้องสอบถามมันเข้ามาหลายจ้ะ ไว้หล่าพากินดูแลสุขภาพจังใดกินจังใดเป็นหยังคือบ่อ้วนขึ้นแล้วก็บ่ย่านมีไขมันหลายบ่ย่านมีคอเลสเตอรอลเป็นความดัน นี่แหละพี่น้องจ้ะอีหล่าดื่มกาแฟ บี เซเว่น นะพี่น้องจ้ะประจำทุกวันเลยนะพี่น้องเช้าแล้วก็มื้อหนักก่อนอาหารนะคะวันละเช้าสองแล้วก็มื้อหนักอีกสองซองสำหรับผู้ใดที่อยากจะของอ้วนขึ้นไปนานช่วยในเรื่องของระบบ การขับถ่ายที่ดีขึ้นแล้วก็เร่งระบบการเผาผลาญลดแป้งลดน้ำตาลลดไขมันลดคอเลสเตอรอลผู้ใดที่มีโรคประจำตัวในเรื่องความดันแล้วก็เบาหวานปวดคอเข่านอนไม่ค่อยหลับหลับไม่ค่อยสนิทตื่นขึ้นมาไม่สดชื่นนะพี่น้องจ้าอิหล่าแนะนำเลยดื่มกาแฟบีเซนประจำทุกวันวันละ หนึ่งถึงสอง ซองนะหนึ่งกล่องมีสิบซองสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีปลายทางฟรีไม่มีบวกเพิ่มเด้อ ผู้ใดสนใจกะทักแชทเข้ามาจากอิหล่าตุนลิงส่งทางการสั่งซื้อไว้อยู่ใต้คลิปเนาะเอา กินต่อบัดทีนี้เฮา อืม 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 กรุบกรอบมาก พี่น้องต้องลองเฮ็ดด้วยจ้ะเด้อ ซีฟู้ดปลาร้าอร่อยมาก อืมเดี๋ยวเขาตาเด้อ มองนี่มันไม่จ้ะเนี่ยมองนี่ละตัวเฮ็ดให้มันหยาบอ่ะ หนังมัน แต่ว่าจังนึงเสียบ่หยาบจ้ะกรุบกรอบดีต้องดึงออกก่อน อืม โอ้ เผ็ดแล้วจ้ะ แต่สู้ตาย ของมัก โอ้ อืม เผ็ด พี่น้องบางคนก็จะถามว่าเผ็ดแล้วเป็นหยังคือยังกินอยู่ มันแซ่บ อืม เหลือสองหนวดจ้ะ อันมื้อนี้มันเป็นอันอิหยังมันวัว เอ็นมันติหรือเคิ่นมาหยังปากมันเออปากมันพี่น้อง เอ็นพะนะ ฮะสู้ตาย อืม อืม โอ้ย อืม เคี่ยวออกกันเผ็ดค่ะ อ่า หมองหนังบ่เอาพี่น้องมันหยาบหมองหนังมัน อืม หนวดหมดเลยจ้ะ มันนี่ก็เป็น น่าจะเป็นปากมันนะพี่น้อง ที่มัน กรุบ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 นะ อืม เค็ดเจ้า แซ่บดิพี่น้องเด้ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดปลาร้าอร่อยมาก ตำไทยพริกแห้ง ข้นๆเผ็ดๆ ออกสามรส รสที่สี่กับเผ็ดนั่นแหละพี่น้องนะ ก่อนที่จะจากกันไปอิหล่าฝากไว้อีกจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อสอบถามเข้ามาเยอะว่า ดูแลสุขภาพรูปร่างยังไงนะอิหล่าดื่มกาแฟ บี เซเว่น ประจำทุกวันนะพี่น้องจ๋าวันละหนึ่งถึงสองซองก็ได้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับผู้ใดที่ต้องการควบคุมน้ำหนักเร่งระบบการผ่านเผาผลาญก็เช้าสองแล้วก็มื้อหนักอีกสองนะสำหรับใครที่มีโรคประจำตัวในเรื่องของความดันเบาหวานสามารถดื่มได้นะคะ เพราะว่ากาแฟตัวนี้ช่วยในเรื่องของการลดแป้งลดน้ำตาลลดไขมันลดคอเลสเตอรอลนะพี่น้องจ๋านอนหลับสบายตื่นขึ้นมาสดชื่นนะคะ ผู้ใดสนใจอยากจะลองฉีกช่วงดื่มแบบอิหล่าพากินอิหล่าตึงลิงช่องทางการซื้อไว้อยู่ใต้คลิปจ้าสำหรับคลิปนี้อิหล่าพากินไปแล้ว สวัสดีจ้า